อยู่วันนี้มันหลายวันแล้วนะ
ค่ะเพิ่งมาค่ะ มาวัน
ได้เยอะไหมคะ
นะ
ได้เยอะไหม
ได้เยอะไหม
ก็ไม่เยอะ
ไม่ได้แล้วจ้ะ ไม่ได้แล้วอ่ะ ไม่ลงเลย
เดี๋ยว ดกโดย
เป็นอะไรแป๊บ
ก็มาหาหอยที่นี่บ่อยไหมคะ
บ้านอยู่ที่นี่อยู่แล้วค่ะ ก็เวลามีพายุก็เข้ามา เป็นช่วงที่พายุเข้าอะค่ะ ก็เลยเข้ามาหา
แล้วปีนี้ค่ะมากี่ครั้งแล้วคะ
นี่เป็นครั้งแรกค่ะ
เป็นไงบ้างคะได้หอยเยอะไหมคะ
ก็ได้ประมาณเกือบ10 โลค่ะ
มากี่วันแล้วคะ
เพิ่งมาวันนี้วันแรกค่ะ
มาวันนี้วันแรกแล้วได้หอยที่ได้เป็นอะไรบ้างคะ
เป็นหอยชักตีนตัวผู้ค่ะ
เอาไปขายที่ไหนคะ
อันนี้เอาไปแบ่งเพื่อนกินกันที่บ้านค่ะ
สาเหตุที่ได้ลงมาหาหอยเนี่ยค่ะ
ก็พี่น้องๆที่หมู่บ้านเขาโพสต์กัน ค่ะ
คิดว่าถ้ามาหาหอยกินเองแบบนี้เราประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะ
ก็เยอะอยู่ค่ะพี่เพราะว่าหอยชักตีนมันแพงกิโลละ100 กว่าบาท ค่ะ
ได้ขายไหมคะ
ก็ถ้าได้เยอะก็ส่วนมากคนที่ได้เยอะๆก็จะเอาไปขายกัน เพราะว่าหอยชักตีนมันโลละ100 กว่าบาท
ถือว่าได้ประหยัดค่าใช้จ่าย
ใช่ใช่ค่ะ
มาวันเดียวก็ค่ะ
ค่ะวันเด็กค่ะ
ซึ่งมาเอาไว้ไปทำอะไรคะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปทำอะไรคะเนี่ย
เอาไปกิน
ถูกปีนี้เคยมาไหมคะ
ไม่เคยมากค่ะนี่ครั้งแรกค่ะ
เลยปีนี้เคยถึงได้มาค่ะ
มาเที่ยวนี่ค่ะป่าล้านมาเที่ยวกินก็แคบกันก็มาด้วย